ค่ะเราก็มาทักทายกันทุกวันนะคะ พี่อยู่ที่หน้าร้าน Pople Wigs นะคะ ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีค่ะเรามาใส่ตัววิกผมให้ดูกันนะคะว่ากรณีที่ เราอยากจะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์นะคะ เหมือนพี่นะเป็นคนที่ผมสั้นเนาะก่อนที่เราจะใส่วิกเราก็ต้องแบบเก็บผมด้วยเน็ตคุมผมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราก็เก็บเข้าไปทำให้ผมเราอะ เขาเรียกเรียบที่สุดแล้วก็เหมือนเราคนหัวโล้นนะคะแล้วก็ ตัววิกผมเนาะงานของพี่ป๊อปเปิ้ลนะจะเป็นงานสั่งพิมพ์มาโดยเฉพาะเป็นไหมชนิดพิเศษนะคะ คือไหมจะทนแล้วก็สามารถที่จะโดนลมโดนอะไรได้หมดใส่ได้ทุกสภาพแวดล้อมสระได้รีดได้ไดได้นะคะ คือไดแบบไหนเรามีวิธีในการไดแนะนำก็คือเราก็ใช้หวีแล้วเราก็ค่อยๆ ดึงคือเราทำได้บนหัวเราเลย หมายถึงว่าเราใส่ปุ๊บอะเราจะรีดจะไดจะอะไรก็คือทำบนหัวเราได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะใส่วิกนะคะเนี่ยจะมีตะขอแบบนี้เนาะเราก็สอดเข้าไปในช่อง คือเราปรับเข้าไปให้มันพอดีหัวแบบอย่าให้มันแน่นเกิน เพราะว่ามันรัดเกินไปมันก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายหัว เราจะเห็นว่ามันจะมีริบบิ้นอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ใส่เข้าไปนะคะ เวลาเราสวม เราก็สวมจาก ข้างหลังมาข้างหน้าหรือจากข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้ ขึ้นอยู่กับ ความถนัดของแต่ละคนนะคะ แป๊บนึงนะตะขอเกาะตัวนี้ คือเวลาเราใส่อะมันตัวเน็ตที่เราใส่คุมผมอะ มันเป็นตะข่ายเนาะเวลาเราจะสวมอะเราก็ต้อง ระวังตัวตะขอที่มันอยู่ข้างหลังอะจะไปเกี่ยวตะข่าย มันจะได้แบบใส่ได้คล่องอะเนาะ อย่าให้มันไปเกาะตะข่าย เพราะว่า มันจะทำให้เราแบบว่า ใส่แล้วมันจะไปดึงหลุด เราก็ต้องเกาะแค่ตะขอกับตะขอแล้วเนี่ยค่ะ วิธีการใส่ก็ใส่แบบง่ายๆแบบนี้แหละ คือเหมือน น้องๆหลายๆคนเนาะแฟนเพจจะชอบถามว่าพี่ป๊อปเปิลแบบว่า ใส่วิกเหมือนใส่ง่ายมากเลยทำไมหนูใส่แล้วมันแบบดูไม่ค่อยคล่อง คือด้วยพี่ใส่บ่อยเนาะแล้วก็เราถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้วิกผมอะ เราก็จะต้องฝึกหัดในการที่จะใส่มันตามคำแนะนำคืออย่างเวลา แฟนเพจมาที่หน้าร้านเนาะ พี่ก็จะแนะนำตลอดว่าเวลาเราจะใช้วิกผมเราต้องทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อที่จะให้ตัวการใช้งานนะการใส่อะให้เราใส่ได้เนียนที่สุดแล้วก็ กระชับหัวแล้วก็ทนที่สุดเนาะเพราะว่าตัววิกผมของเราอะมันสามารถที่จะสระได้รีดได้อะไรได้อยู่แล้ว อันนี้พอเวลาเราใส่เสร็จปุ๊บเราก็มาขยับ ใส่ให้มันพอดีกับหน้าของเรา นะเราก็มาเซตมาแต่งเอามาหวีเอามา จับทรงจับอะไรก็จะได้แบบ